โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
ซื่อน่ารักจังเลย
เฟย์นี่กันเฟย์
น่ารักเนาะ
ใครลูก คุณร้านนี้ยังเหลือ
ไอ้ลูกไปแล้วเหรอ
จังหวะนี้ต้องพาไปเที่ยวชิงช้าแล้วสองคนน่ะ
ชิงช้าไหนอ่ะ
นู่น ชิงช้า สวนสนุกอ่ะ
ชิงช้าคืออะไรวะ
ชิงช้า
อ๋อ
เราจะมาทำอะไรต่อ
ทางขวาพูดที่บางพูดทางขวาสิ
ทางขวา
ไม่รู้เลยจะทำอะไร
ทางขวา
ทางขวา
ไม่ขวาทางขวา
ขวา
พี่ตาช่วงนี้พี่ตาทำอะไรเหนื่อยไหมคะ
ไม่ค่อยได้โอ้จัดการเรื่องแก๊งนั่นแหละทำเรื่อง แก๊งในแก๊งนั่นแหละครับเดี๋ยวต้องลงโดมด้วย
ลงโดม
ใช่
พี่ต้านะลงโดม
อุ้ย
ฝนตกแน่เลยว่ะเดี๋ยวว่า น้ำท่วมมั้งเนี่ย
โทรศัพท์
เดี๋ยวต้องลงโดมยังไม่ได้จอง
ฮัลโหลมามี
ยกล้อไปเลยเนาะ
อ๋อแต่ว่ายังไม่ลง
ไม่ขึ้นนะคุณลุง
ใช่คิดว่าจะลง
มีอะไรอ่ะ
จองไว้แต่พี่ต้าก็ไม่ลงหรอก
อ๋อ ลูกอยู่เลน
ลงรู้ได้ไงไม่ลง
ลูกหลานเต็มไปหมดเลย
รู้น่ะ
เอ้าแล้วมีไปไหน
ลงรู้ได้ไง
มามีไปไหน
รู้แล้วกัน
เอ้า
ลง
10 โล
ไม่ลง
โอ้โหโชคดีเลยทั้งนั้น
คนอื่นเขาลงเราต้องทำเป็นแบบ
พรุ่งนี้ได้ไหมพรุ่งนี้เดี๋ยวรีบเข้ามา
ได้สักกี่
พรุ่งนี้ลูกหยุด
นาที
จบ
อาจจะทำ
ครบ5 ชั่วโมง
อย่างสัก
โอเคได้มีมาแล้ว
5 รอบแล้วก็เลิก
ขอบคุณมาก
เราก็พูดเกินไป
หนูพูดความจริง จากประสบการณ์ที่เคย เรียนมา
เรียนอะไร
จากประสบการณ์ที่มีไงที่ชอบ
ขายสกู A B C ตีแล้ว
ว่ามันต้องตายแล้วแหละไอ้เฮียตาไอ้เฮียทาบอะ
มันหายไปดิมันตายยังวะ
อยู่ข้างแปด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  ไปแล้วไปพักแล้วเจอกัน
คันนั้นอ่ะ
รถพี่โชค
ยังไปไม่ไปแป๊บหนึ่ง
จับไหม
รู้จักลุงโชค
ถ้าไม่มีหนุ่ม
ที่อยู่บีซี
ไอ้ลุงโชคอยู่หลังแลนมั้ง
และลุงโชคยังอยู่
เจอนะไปนะ
ไม่อยู่แล้วนะ
ดี
เจอกันเจอกันสวัสดีจ้า
อากาไปแล้วนะพักก่อน
ครับบางเจอกันฝันดีครับ
ไปแล้วนะเด็ก
ๆบ๊ายบายค่ะ
เจอกันนะมิเกล
ตาเริ่มพยายามเถอะ
ไปพักแล้ว
เป็นบางได้แล้วนะคะ
เป็นบางอะไร
อันนั้นพี่โจดุ้มใครอ่ะ
ไว้ไง
ไว้
มันผมสีดืน
ก็มันเปลี่ยนสีเหมือนกันเราไปถามดิเกียร์ไปถาม
คือพี่โจกับไว้กันนี่กันเหรอ
ถามดิถามดิถามดิ
ฮัลโหล
ที่มันเห็น
สาวชู
คืออะไรอ่ะเปลี่ยนสีผมตาม
ใครอ่ะ
คืออะไรเนี่ย
สาวโชว์นี่สาวโชว์นะเพื่อนไว้ เดี๋ยวนี้ไม่เห็นเข้านู่นเลย
เดี๋ยวทีครับเดี๋ยวที
เข้านู่นไหน
สามเหลี่ยม
เลยไม่เจอเลยนะ
ไม่ เห็นมาหากันบ้างเลย
อยู่แต่กระสาว
จริงๆเอาดิ
ก็คืออยู่กับพี่โจใช่ไหมเลยไม่เข้ามา
หนูก็มีหนูก็
ไม่ใช่
อยู่กับหนุ่มคนนู้นหนุ่มคนนี้นะ
พี่ดา
เกือบแล้ว ใช่ไหมถูกต้องไหม
บอกแล้วพี่ก้ามีภาพมีภาพผมบอกแล้ว
มีภาพปะ
มีภาพพี่ผมบอกแล้วมีภาพ
เอาไหมเอาไหมเอาไหมมันอาจจะขึ้นได้จริง ๆ นะถอยถอยถอย
พี่ดาก็พยายามนะ
ก็เรามาทำให้พี่สงสัยอ่ะ
หนูว่าทำให้สงสัยยังไง
อืม
มันมีคนขึ้นไปจริง หลายที่แหละไอ้ระเบียงซ้ายมือน่ะ
เราเนี่ยแหละนะพี่สงสัย
ซ้ายมืออ่ะพี่ก้าวไปตรงด้านซ้ายเนี่ย นี่จากข้างบนน่ะ แล้วก็ขึ้นไปตรงนั้นน่ะ ตรง
ระเบียงเนี่ยเหรอ
ใช่
ขึ้นไปทำอะไร
เอ้าเขาอุ้มเลยตรง
เอาศพไปทิ้งใช่ไหม
ใช่
เอาขึ้นไปข้างบนก่อนดีกว่า ไม่ขึ้นนะ
หนักพี่กาแน่เลย
หนักเราหรือเปล่า
พี่ดากินเยอะไงว้า น่า ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต
ไปหาพี่โชคดีกว่า ใช่ไหม หายไปไหนแล้วอะอนาวินเหรออนาวินเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
หลบหลบทำไมไม่ได้ทำอะไรเลยเดินเดินเดินหนีซะละ
เปล่า
ไม่คือ
ได้เดินหนีครับ
คือคุยเรื่องคือนั่งฟังเรื่องผีกันอยู่ครับคุณไทก้าฮัลโหล
ใช่เหรอเรื่องผีเหรอ
ทุก
ใช่ครับ
อะไรมืด อ่าไม่กวนไม่กวนอ่าไม่กวนไม่กวนเอา
ปิดตาก็มืด ถูกไหม
อืม
อ่าว่าอะไรอ่ะ
ไงเจอแล้วเจอตัวแล้ว
ตายทำไปได้อะไรสักอย่าง
พี่โชค
ครับ
ทำอะไร
ดีนะลุงโชด
สวัสดีครับ
ลุงโชด
มายืนให้มันครบ45 นาทีอะดิ
อ๋อยืนให้ครบ40สล็อตไหม
เอารถจำน
เหินขึ้นไปบนนั้นเป็นไหมอ่ะ
รถจำนำไหม
ำรถจำนำไว้ได้ไหม
ได้
ไปเอารถเหิน
ชอบเลยนะ
ขึ้นไปบนนั้นอ่ะ เดินไป
ถือรถเข้าไปในแก๊งด้วยนี่ไม่ต้องจ่ายกี่เดือนครับ
ฮะ
ไม่ต้องจ่ายเงินแก๊งกี่เดือนอ่ะ
รันคุณรันเหรอครับ คุณรันไหม คุณไม่รันอ่ะ
พี่เพิ่งยุบแก๊งที่นู่นมาเนี่ย
เอาดีๆเคลียร์แล้วเหรอ
มันไม่มีอะไรทำแล้วอ่ะ
พร้อมที่จะทำอะไรหรือยังล่ะพร้อมที่จะลำบากหรือยังล่ะ
พี่มีโปรเจกต์ใหญ่อยู่อันนึงที่กำลังทำอยู่ตอนนี้
โอ้จบแล้ว มีโปรเจกต์ใหม่อีกแล้ว
อยากเล่นด้วยอยู่ไม่มีเวลา
รอมีเวลาเรามีเวลาก็ได้
ใช่
เรามีเวลาแล้วค่อยว่ากันค่อยบอกผ่านคุณวิวมาก็ได้
ได้เลย จะไปซ้อมด้วยนี่ไม่ว่างสักทีเลยนี่
อ๋อในซ้อมเหรอ
เออ
อยากเล่นเหรอพี่
บอกวิวอ่ะเออถ้าคนขาดเรียกได้นะจะไปซ้อมด้วย
เหรอ นี่กำลังแบบเมมกันอยู่เลยเนี่ยโดนยับเลย
มีคนมันทักมาขอยืมตัวแล้วเนี่ย ช่วงเนี้ยที่เนี่ย
เอาไปชิงบ้านหรือเปล่า
อืม แต่ไม่ได้ตอบดิเขาบอกว่าไม่ทันแล้ว
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกสภาปิดอะไรไม่รู้ แต่ก็ไม่ได้จะไปหรอก มันติดคนดาวนี่ ถ้าออกแก๊งอ่ะถูกไหม
พี่ยังไม่ออกอีกเหรอ
เผื่อปุบปับมาเข้าเซนจูทำไง
พี่ โอ้ อ่อยเหยื่อนะ
ฮะ
อันนี้แบบพี่อ่อยเหยื่อนะล้อหลอกนะ
เดี๋ยวมันถึงเวลา
แล้วมันถึงเวลาก่อน
ได้ ไม่ได้ไปเล่นที่ไหนแล้ว
แล้วอันนี้มันคือรถแบบติดตัวเหรอรถประชาชนอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
จริงเหรอ
อ้าวจริงสิไม่งั้นจะอยู่กับพี่ได้ไงอ่ะ
แล้วพี่ตอนนี้พี่ก็ไม่ได้อยู่แก๊งไหนเนาะ
พี่เป็นประชาชนครับ
เนี่ย จริงผมชอบ
รถถูกนะนี่คันนี้ถูกมากเลย
เท่าไหร่ครับ
5.5 ล้านเมื่อประมาณ3-4 ปีที่แล้วอ่ะ
โห
โอ้แล้วตอนนี้แล้วเทียบกับตอนนี้มันคือเท่าไหร่อ่ะ มันคือ5.5 ล้านป่ะ
ไม่อ่ะ
ใช่ไหมเกล
น่าจะ
ใช่5.5 ล้าน
300อ่ะ
ใช่5.5 ล้าน ผมให้พี่โชค10 ล้าน
โอ้โห
เอาสองเท่า15 ล้านอะ
มูลค่าอัพครับ
ให้สามเท่าเลยพี่ก้า
ขนาด RSX พี่ซื้อมาเท่าไหร่วะ45หรือ65เนี่ย พี่ขายไป100 M กับวัดเจียมอีก100 เม็ดอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่
เชี่ย
ราคามันเพิ่มนี่คันนี้น่าจะสัก200-300นี่
จริงวะจริงวะเกล
เดี๋ยวนี้ประมูลล่าสุดคันหนึ่งมันเท่าไหร่
เดี๋ยวถึงบอกอยู่ ว่า ไอ้มอไซค์ที่ประมูลล่าสุดมันถูกนะ มันแค่ประมาณ
ถูก
มันดีไหม
3 40 30เอง
มันดีไหม
แต่พี่ว่า
ไม่ดีเท่าคันนี้อ่ะ
จริงเหรอคันนี้ดีเหรอ
ไม่รู้อ่ะ มันพุ่งจัดเลย
ใช่ไหม
ขับโกงมากเลยอะ
ใช่
ถ้าคนเลี้ยวเป็นนี่คือแบบ เลี้ยวปุ๊บ
มันทำงานน้ำได้ไหมเนี่ยเกี่ยวคันนี้เป็นของประชาชน
ทำได้ ไม่แต่เอารถประชาชน
จะโดนไหมเนี่ยเกล
ฮะ
เอารถประชาชนไปทำงานน้ำนี่มันโดนไหม
ไม่น่าโดนมะ
จริงเหรอแต่มันเป็นรถพรมแดงอะดิ
ประชาชนช่วยแก๊งไม่ได้ เออ ไม่ได้พี่ต้องเด้าแก๊งก่อน
พี่ต้องเด้าเลยเหรอเด้าท่าไหนเนี่ย
ต้องเด้าแก๊ง
ต้องเด้าดูก่อน
ใช้รถได้
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพี่เข้าแก๊งแล้วพี่เอารถไว้ให้ใช้อย่างเงี้ยได้ไหมไม่ต้องส่งกันแก๊งโอ้ชิวเลย
เอาไปทำอะไรก่อนตอนเนี้ย
เก็บเห็ดก๊อตนะครับคันนี้บอกก่อน
อะไรนะ
ครับไหม
เก็บเห็ดอ่ะ
เก็บเห็ดโฟไหมคันนี้
น้องเองเก็บเห็ดแบบว่า
ป้าไปจกแคบก่อน
พีคนี่ขับรถเลย
ขับ X
ได้เท่าไหร่อาทิตย์หนึ่งอ่ะ
ไม่รู้ผมไม่เคยไปถามน้องเลย
เนี่ยคูณเข้าไปอีก
จริงเหรอพี่เก็บเห็ดเหรอเนี่ยคันนี้เก็บเห็ดเหรอ
โอ้ยน้องน้องบีซีพี่ใช้เก็บเห็ดนี่อย่างลั่นเลยนะ เอาไว้หาสมบัตินี่
แซกง่าย
หาสมบัตินี่คือรวยๆเลยอ่ะ
จริงเหรอ
จริง
มันขึ้นง่ายไม่เหมือนรถยนต์ที่ต้องเปิดปิดประตูอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
มัน
คันนี้มันก็อุ้มได้ปกติใช่ปะ
ใช่
นี่พิวไหมตอนอุ้มเนี่ยพี่เล่นเนี่ย
พี่ไม่ได้ขับเลยพี่ขับแบบแพดตอนที่เขายังไม่ได้อัพมอไซค์เลยอ่ะ เมื่อก่อนวิ่ง320อ่ะคันเนี้ย
โอ้
แค่เจอตำรวจขับทางตรงก็อุ้มหายไปเยอะอยู่คันเนี้ยบอกเลย
เหี้ย
แต่พอมันเปลี่ยนแบบว่า handling มาปุ๊บโอ้ขับไม่เป็นเลยตอนนี้
คันนี้นะตอนนี้มันดีมากเลยนะ
หรอ เห็นมีช่วงหนึ่งเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าด้วยนะคันเนี้ย
ใช่เหรอ
เออ
มันเวอร์มากเลยอะ
แล้วมันชนรถที่มันจอดอยู่ตรงพื้นแบบกระจายแบบ
ใช่เหรอ
เอาลองขับชนรถยนต์ดิ
ผมชนแล้วผมกิ้ง
จริงเหรอ
อืม
แต่ไม่ต้องชนแรงอะแบบขับแบบสะกิดอะรถปิวเลยนะ
ใช่ไหมก้าว
ใช่มันชนรถปิวเลยนะพี่รถยนต์อ่ะ น่า
เออว่ะ
มันเวอร์ไปอ่ะเนี่ยหนูว่า จริงๆรถเราอ่ะต้องล้มไม่ใช่รถยนต์
จริงๆแม่งไปบัมได้เลยนั่นอ่ะ
อันนี้มันแบบว่ามันในนี่เกิน หนูเคยขับอยู่เมื่อตอน
ใช่เหรอ
ใช่หนู
มันเป็นอย่างเงี้ยเหรอ
ของแก๊งป้ามาขับอยู่ แล้วแบบชนนิดเดียวปิวอ่ะ โอ้ ไปทำแล้ว
แจวิว
ฮะอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้า
อย่างนี้ได้ขับแต่ได้โดนไม้มันแรงก็กระเด็นใช่ไหมเรา
ใช่ก็เป็นบางช็อตที่ไม่กระเด็นอ่ะแค่นี้
ผมแม่งโอพี
มันตายเลยเหรอ อันไหนมันตายเลยเหรอ
ชนพี่ยังกระเด็นเลย
ครับสุดหล่อ
ครับรอ
ตั้งหน่อยครับ
มือใครนี่
เอา
ขอตังค์หน่อยดิ
ไม่ตังค์พี่
ได้ขับบนเขาดีไหมพี่โชค
ดีนะโคตรพุ่งอ่ะ
ไปลองขับบนเขา
ผู้ชมให้ผมมาละ
ไม่ให้ครับ
แต่ว่าถ้าพุ่งดีไม่ดีระวังมันจะตายนะคะ
โอ้ไม่ตายอยู่แล้วเกล เกลกลัวเหรอ
ไม่กลัวหรอกถ้ามีพี่ค่ะ
เออถ้างั้นล้มไม่ได้ละขับเบาๆแล้วกันเนาะทางนั้นอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไปซ่อมก่อน
เดี๋ยวหนูเอาจีใส่ช่องก่อนนะคะ
ทำไมอ่ะ ไม่น่าตายวะ ถ้าตายก็น่าจะตายคนเดียวน่าจะชุบได้อยู่
รู้ได้ไงอยากจะตายสอง
โอ้ตายคนเดียวพอแล้ว
ซ่อมรถนะครับลูกค้า
ครับ ได้ครับ
ได้ครับลูกค้า สักครู่นะลูกค้า
กระเป๋าอะไรแล้วนะดา
ช่างกระเป๋า156ครับลูกค้า
ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
1,400ครับ ลูกค้ากิฟต์มาอีกรอบนะ
156ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่
ได้เลยกระเป๋า
ครับผม
เกมอะไรมายัดยาเหรอเกล มา
ทำไมมันหมุนเป็นวงกลมอ่ะ
เหมือนนั่นเป็นรถประมูลมั้งมาเลยหมุนอย่างเงี้ย
มันไม่เกี่ยว
ผมมี คนในแก๊งบอกพี่คนในแก๊งบอกพี่อย่างนี้
ขอบคุณจ้า
พี่รู้จริงเปล่าเออจริง
เฮ้ยเดี๋ยวลูกเช็ดให้พ่อ
หลอน
ตอนนั้นน่ะตอนพี่ไปยืนที่แลนเขียวอ่ะแล้วพี่เห็นมอไซค์ของดูไว้อ่ะก็หมุนอย่างนี้เหมือนกันนะคนในแก๊ง ที่บอกรถประมูล พี่ก็เลยเดินไปดูใกล้ๆเออมันจริงอ่ะ
พี่ผมเคลือบอยู่พี่
เคลือบอยู่พี่โนเคลือบอยู่พี่
ไม่รู้ว่าโดนคนในแก๊งหลอกหรือเปล่า
มาขึ้นเลยนะ
ขึ้นได้เลย ไปไหนต่อ
จะไปแล้วเดี๋ยวมารอลูก
มันไม่เห็นเอ้ยหาย
เรียบร้อยครับลูกค้าเดินทางปลอด
หายละ
เดินทางปลอดภัยครับ
ขอบคุณค่ะ
พร้อมรันเติมน้ำมันก่อน แล้วนั่นมันไม่หมุนไปโดนปั๊มระเบิดอ่ะเนี่ย พี่กลัวๆยังไงไม่รู้นะ ไม่หรอกมั้ง เอ้ยเดี๋ยวเอ้ยมันหมุนเข้าไปเรื่อยๆอ่ะ คงไม่หรอกคงไม่หรอก
หนูไปดีกว่า
เอ้ยมันเออเอ้ยแต่ขึ้นยังไงเนี่ย มันได้ขึ้นเลยสมมติขึ้นแล้วมันประตูเลยอะทำไงอะ
เฮ้ยพี่กล้าขึ้นแต่หนูอยู่ไกล
อ่ะเดี๋ยวพี่ไปขึ้นเองเดี๋ยวพี่ไป หรอมะ ไม่หรอกไม่หรอก ปลอดภัยหายห่วง โอ้โหโคตรดี เอ้ย ยัง
ๆย่าเหินเข้าช่องทีวี
หรือว่ามันขึ้นคาสิโนได้ไหม
เหินเข้าช่องทีวีหน่อย
ทีวีไหน
นั่นน่ะ
ไหน
ที่อยู่ซ้ายมือ
มันจะเหินเข้าจากไหนอะช่องทีวี
ไม่รู้เนี่ยจากข้างล่างไงเนี่ย
อันเนี้ยเหรอ บ้า
ทำไมอ่ะ
จะเข้าไปทำไมช่องทีวี ขึ้นไปบนหลังคาคาสิโนดีกว่า รถมันเบรกหนึบจัง อุ้ยอุ้ยยังเอาใหม่เอาใหม่ เกาะเต็มไหม
ไม่มีจ่อใส่
กระเป๋าอะไรครับ อ๋อโอเค หรือว่ามันเหินแค่ตรงนี้ก็ขึ้นแล้ว แล้วมันจะแรงขนาดนั้นเลยปะ
ก็ลองดู แหว
อุ้ย ทำไมเราเอากรงออกไปละ
เรากงออก
ใช่เมื่อกี้เราเอากรงออกก่อนเอาเลยเอาจริง มันติดกรง เฮ้ย
ยังรอด
ขึ้นน่ะ รอบนี้เกียวลอง มันติดอะไรอ่ะ
ติดใจ
ใช่เหรอมุมนี้เหรอ
ไม่รู้เดาเอา
ไม่ถึงมันไม่ใช่มุมนี้เกล โอ้โหตกที่เดียวกันด้วย ไม่ใช่มุม อาจจะเป็นมุมเมื่อกี้นั่นแหละ อาจจะต้องค่อยๆขึ้น เนี่ยมุมประมาณนี้แหละ
อันนี้มันเบาไปเห็นไหม
เราต้องแรงกว่านี้หรอ
ใช่เอาเหล็กออกก่อนเดี๋ยว
ต้องไปชนเหล็กออกก่อนไหม
ชนเลยชนดอกให้หมดเลย แล้วไม่ต้องก็แบบว่ามาไกลๆอ่ะ
เนี่ยแหละเนี่ยแหละเนี่ยแหละ
เนี่ยตัดไป
มันเหล็กมันเกิดใหม่
ว้าย เกือบโดนพันโลเขียว บู เอาเหล็ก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  พี่กาเป็นไงบ้างเนี่ย พี่กา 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 พี่กาอยู่ไหนอ่ะ พี่กาอยู่ไหน พี่กา พี่กาอยู่ไหน หนูรู้ละมา เดี๋ยวหนู
เกล black market มา
ครั้งเนี่ย
black market มาเกล
black market มา
ฮัลโหล
ก็ปล่อยให้ black market มา
เล่นเล่นเล่นเลือกลูกเลยขาดหนึ่งใช่ไหมกู แล้วบอกด้วยลูกไหน มาเอาใหม่เดี๋ยวพี่ซ้อนเองพี่มั่นใจเรา
วิ่ง
พี่ใส่เกราะก่อนนะครับ
ขนาดมั่นใจยังใส่เกราะ
เมื่อกี้ใส่เกราะก็ตาย เอาไม่ใส่ไหมล่ะ
เดี๋ยวรอดูนะ บืน
ลุยเลยเกล โอ้ยมันอ้อมตลบจังอะ
คือตายกลางคือตายคากลางอากาศนะเมื่อกี้ ตายคากลางอากาศอะ ตายตั้งแต่ยังไม่ได้เหินอะ
ไงล่ะ หมาตาย
หมาตายเหรอ
มิก้าเป็นไงบ้างลูก
หนูตายตั้งแต่ยังไม่ได้เหิน
อ้าวเหรอ ไปแบบ market กันด้วยกลับมาเหินใหม่ ไปซื้อ AED ก่อนเลยตอนเนี้ย
หนูมีเต็ม
เดี๋ยวไปซื้อเอา
หนูมีเยอะในตู้มีเป็นพันเลย
เดี๋ยวไปซื้อ เราก็หาเล่นเนาะ
ดีนะที่ผัดกันตายไม่ตายพร้อมกัน
นั่นแหละความโชคดี ไป ไม่ได้ไป market เหรอเกล
ไม่เล่น มันมีงานร้านไหมคะวันเนี้ย
วันนี้เหรอไม่มี มีพรุ่งเนี้ย
ไม่น่ามีเพื่อนหนูอยู่ในเมือง
ถ้าแก๊งเกลก็ได้ทุกวันไม่ใช่เหรอ
วันนี้มันไม่รับกัน
อืม ท่านไหนเพื่อนเรา
เพื่อนเรา
รอเพื่อนก่อน
เพื่อนยังไม่มา
อืมเพื่อนยังไม่มาเลย บนทรายมันก็ขับเร็วอ่ะ
ใช่ มันไม่แบบความแรงมันไม่ลดเลย
ใช่
พี่น่าจะซื้อรถประมูลเหรอคะ
คันไหน คันนั้นน่ะเหรอ
ใช่ซื้อไหม
ไม่รู้อ่ะแต่ชอบมากๆเลยอ่ะ
ใช่ต้องซื้อนะ ถ้าชอบ
ต้องรอดู เพื่อนเราอยู่ไหน
ดูเบรกแบบว่าติดหนึบ
อืม
ท้ายยกเลยอะ
เออจริง
มาแล้วหรือเปล่า
นี่ถ้าไปถามอยู่นะว่ามาหรือยัง
นั่นน่ะ
ไหน
นั่นไงเนี่ยนะหัวเขียวเนี่ย
เล่น